สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำพานไหว้ครูแบบง่ายๆกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกในการทำนะคะ เราจะต้องมีใบตองนะคะ สำหรับใบตองที่เราจะใช้นะคะ เป็นใบตองขนาดเล็กค่ะ สำหรับความยาวนะคะ อยู่ที่สี่นิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ที่สองนิ้วค่ะ สำหรับใบตองชิ้นเล็กๆ เราก็สามารถนำมาพับกลีบใบตองได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องทิ้งค่ะ หลังจากที่เราพับกลีบใบตองได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบพานไหว้ครูกันเลยค่ะ เราจะนำกลีบใบตองที่เราพับแล้วนะคะ มาติดตามขอบของพานเลยค่ะ สำหรับพานลูกนี้นะคะ มีขนาดความกว้างที่หกนิ้วค่ะ หลังจากที่เราติดกลีบใบตองเสร็จแล้วนะคะ แต่เราก็นำธูปเทียนที่เราเตรียมไว้นะคะ มาปักตรงกลางของพานเลยค่ะ จะสูงจะต่ำอยู่ที่เรากำหนดนะคะ กะระยะให้สวยงามค่ะ จากนั้นนะคะ ในส่วนของการตกแต่ง เราก็จะใช้ดอกสร้อยทองนะคะ เราจะใช้ดอกสร้อยทองมาตกแต่งบริเวณรอบๆธูปนะคะ ปักไปตรงก้อนโอเอซิสเลยนะคะ จัดตกแต่งปักตรงรอบๆธูปให้ดูสวยงามค่ะ สำหรับดอกไม้ชนิดที่สองที่เราจะใช้ก็คือดอกสแตติสสีม่วงนะคะ เราจะนำมาตกแต่งเป็นขั้นตอนที่สองในการทำพานค่ะ เราจะปักดอกสแตติสไปรอบๆพานเช่นเดียวกันเลยนะคะ และดอกไม้อีกชนิดหนึ่งก็คือดอกดาวเรืองนะคะ เราก็จะนำมาตกแต่งบริเวณรอบๆพานเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่เราตกแต่งดอกดาวเรืองเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ตกแต่งสับหว่างระหว่างดอกดาวเรืองค่ะ เพื่อให้พานของเรามีสีสันมากขึ้นค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปในการตกแต่งนะคะ เราก็ได้ร้อยดอกรักไว้แล้วนะคะ เราจะมาทำอุบะตรงชายรอบพานล่างนะคะ โดยการปักอุบะที่เราร้อยไว้ ไปตามช่องของใบตองเลยค่ะ ปักแบบนี้ให้ครบรอบๆพานเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพานไหว้ครูแบบง่ายๆ เพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะ แบบนี้ก็ทำไม่ยากค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ